พระสีวลีนะครับเพื่อนๆคลิปนี้นำพระสีวลีนะฮะ เป็นพระเก๊นะพยายามจะทำเหมือนกับหล่อโบราณฐานก็มีก้นตะไบพิมพ์นี้ถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยจะคล้ายของหลวงพ่อแฉ่งนะฮะ วัดบางพังนะครับจังหวัดนนทบุรี นะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่พระ สีวลีที่หลวงพ่อกวยออกวัดชิโนรสนะไม่ใช่ครับ ไม่ใช่พระ สีวลีวัดชิโนรสแน่นอนเพราะว่าถ้าวัดชิโนรสเนี่ย จะต้องมีรูนะครับ รูใต้ฐาน แล้วก็เนื้อหาเนี่ย จะมันกว่านี้ดูแล้วมันกว่านี้องค์ก็จะ สวยงามกว่าแต่พระองค์นี้มีความตั้งใจที่จะทำให้เป็น ของหลวงพ่อแฉ่ง วัดบางพังแต่ต้องบอกเพื่อนๆว่าเป็นพระปลอมนะ ก็คือใช้โลหะเก่าเนี่ยมาหล่อ คนไม่เล่นพระไม่รู้ดูเห็นผิวพุนๆแบบนี้ หล่อโบราณนึกว่า แท้แน่นอนเพราะว่า หลวงพ่อแฉ่งเนี่ยแกสำเร็จ นะครับวิชา หรือคาถา หรือวิชาของพระสีวลีเนี่ยก็คือเป็นพระบูชา3นิ้วก็ดี5นิ้วก็ดีของแกเนี่ยค่อนข้างที่จะโด่งดัง จังหวัดนนทบุรีหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังเนี่ย นะครับ ถ้าใครมีก็เก็บไว้ได้ครับแต่ถ้าอย่างนี้เพื่อนๆเจอ อย่าไปเช่าเด็ดขาดนะครับ เปลืองตังค์เปล่าๆให้ดูการตะไบก่อน เนี่ยพระปลอมเขาก็ใช้โลหะเก่าๆนะมาทำให้เราดู ให้เราเห็นว่ามันเก่านะมันมีรูพุนนะมันมีการระเบิดของ ผิวโลหะนะแต่ถ้าเพื่อนๆเคยเล่นพระปั๊บดูปั๊บก็จะรู้เลย นะว่าจริงๆมันเป็นพระเก๊ เดี๋ยวพยายามโฟกัสให้ดูนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ พบเจอ อย่าเช่าเด็ดขาดนะครับ พระอย่างนี้นะครับ ถือว่าเป็นพระเก๊ก็ต้องบอกว่า พยายามที่จะเก๊ให้เหมือนกับของหลวงพ่อแฉ่ง นะครับ ถ้าพบถ้าเจอ ไม่มั่นใจอย่าเช่าเด็ดขาดเนี่ยลองดูมีการตะไบเก็บ มีการฝนเก็บ เนี่ยดูฮะ มีการฝนเก็บดูฮะผิวระเบิด ก็คือเป็นพระลักษณะของการหล่อโบราณ ก็ผิวจะระเบิดจากในหุ่นจะมีเม็ดกรวดเม็ดทราย ประมาณนั้นนะฮะโรงหล่อเขาเก่งครับเพื่อนๆโรงหล่อเก่งๆเนี่ยอยู่ที่นครปฐมเวลาพระปลอมที่จะออกมาเนี่ย เพื่อนๆใครที่เคยเดินสนามพระไปดูได้เลยนะครับนครปฐมก็จะมีการปล่อยออกมาชิมลาง ให้พวกเซียนที่เดินสนามเนี่ย เช่าหากันดูว่าพระองค์นั้นผ่านไหม ก็คือพูดง่ายๆให้เซียนมาซื้อครับ ถ้าเซียนดูแล้วผ่านเนี่ยก็คือหรือว่าเซียนเช่าไปแล้วเนี่ย เซียนพระเช่าไปเนี่ยตาแตกเนี่ยก็ถือว่าพระองค์นั้นเนี่ยปล่อยออกมาได้ ก็ผมก็เคยรู้จักโรงหล่อนะครับที่เขาหล่อพระ พวกนี้กรรมวิธีดีครับ เขารู้หลักการว่าการหล่อจะต้องหล่อแบบไหนใช้โลหะแบบไหน จะทำให้เหมือนจะทำให้ดี โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พระสีวลีเก๊นะครับ ของหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัง ถ้าพบถ้าเจออย่าเช่าเด็ดขาดนะครับเพื่อนๆ เปลืองตังค์นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ